ลืมตัวละนี่นี่นี่ผักกระโดนนี่มีแต่ยอดงามๆตัวนี้นี่เก็บผักกระโดนไปกินกันแม่บาดนี้โอ้ย พูนะพูนะพูนะผักกระโดนมีแต่ยอดงามๆนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยผักกระโดนผักกระโดน พูนะ โอ้ยมีแต่ยอดงามๆผักกระโดนบ้านเฮาจ้ะ ผักกระโดนพูนะผักบ้านเฮาบ่อึดอยู่อึดกินเด้จ้ะผักหลายหลายเด้ ผักกินบ้านเฮาจ้ะนี่ พูนะโอ้ยนี่ไปผักจ้ะผักบักหลายเลย ผักตำนินจ้า ผักตำนินโอ้บักหลายเลยพูนะพูนะผักตำนินแหม โอ้มีแต่ยอดงามๆเด้อผักตำนินนี่ มีแต่ยอดงามๆ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้ามื้อนี้ลิ้นจะพาพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าไปเก็บผักน้ำกันค่ะ ผักเกิดตามหิมหัวจ้ามาเฮ็ดกับข้าวเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวไปกันเลยจ้า ว่าง โอ้พี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ผักนี่สิพาเก็บยอดบักลำเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เด้อเก็บยอดบักลำกันเด้อ นี่เก็บยอดบักลำเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ยอดบักลำนี่จ้ะ นี่ เก็บยอดบักลำนี่จ้ะ นี่พ่อแม่พี่น้อง หัน ให้เห็นอ่านำได้ไหม นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยยอดผักนี่เนาะ นี่ นี่ยอดหนึ่งนี่ อันนี้ยอดบักลำพ่อแม่พี่น้อง เก็บยอดบักลำเนาะจ้ะเนาะ พอ อันนี้ยอดผักกระเดาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เก็บยอดผักกระเดาไปกินน้ำจ้า นี่ยอดผักกระเดาจ้า เห็นชัดๆนะ ยอดผักกระเดา ยอดผักกระเดาจ้ะพอแล้ว
ขอเก็บด้วยได้ไหมคะ
จ้า เก็บหมากผักไส้ อันนี้ผักไส้ มันตัวอ่านเด้อ หมากผักไส้แซ่บๆ พอแล้ว
ขอเก็บด้วย เก็บด้วย เก็บด้วยสิคะนี้
เก็บเลยค่ะ
โอเค โอเค เอาตรงนี้ละกัน
อันนี้ยอดผักไทรค่ะ กับลูกผักไทรค่ะ หรือภาคกลางเรียกว่ายอดมะระค่ะ ลูกมะระ มะระขี้นกค่ะ
มามี อันนี้อะไรเหรอ
ยอดมะระขี้นกค่ะลูก
เอาไหม เป็นพวงเลยนะ แบบเด็ดมาได้ยังไง อันนี้อะไรนะ เขียวอ่อนโน้น
มะระขี้นกค่ะ
พ่อเก็บเอง
ยอดมะระ
เนี่ย นี่นะคะ มัน
มีแต่ยอดงามๆ ตัวจ้า ผักปลอดสารพิษ เก็บตามริมรั้วบ้านจ้า ตามสวน เอาไปกินกับน้ำพริก อันนี้ลูกสุกมันค่ะ อุ้ย ผักตำนิลมีแต่ยอดงามๆ เด้อจ้าเด้อ
เก็บด้วยจ้า
นั่นผักตำนิลเป็นยอดงามๆ เด้อ ผักตำนิลยอดงามๆ ซะล่ะ
นี่ใช่ไหมจ๊ะ
ยอดงามๆ เด้อจ้า
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
พอแล้ว บุ้งเลยจ้า ผักบุ้งบักหลาย มีแต่ยอดงามๆ ผักบุ้งอยู่ไฮ่ดอกไฮ่นาจ้า พู้นน่ะ มีแต่ยอดงามๆ เด้อจ้าเด้อ ผักบุ้งเด้อ ถืกฝนโป่งใหม่ๆ เลย ผักบุ้ง แหน่ ผักบุ้งมีแต่ยอดงามๆ บาดนี้เด้อ พู้นน่ะ โอ้ ผักบุ้งแม่มายอดงามแท้ ยอดงามๆ ซะล่ะ ถืกฝนโป่งใหม่ๆ เลย พู้นน่ะ พู้นน่ะ ยอดผักบุ้งค่ะ ผักบุ้ง ไปพาเก็บผักบุ้งเนาะ ไปกินกันบัดนี้ผักบุ้ง ว้าย พู้นน่ะ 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 ถืกฝนโป่งใหม่ๆ เลยบาดนี้ โอ้ย บักหลายเด้อ บักหลายจ้า บักหลาย บักหลาย ผักบุ้ง บัดนี้ได้ผักกินแล้วบัดนี้ พู้นน่ะผักบุ้ง มีแต่ยอดงามๆ เด้อ ผักบุ้งบ้านเฮาบัดนี้ ผักบุ้งเกิดเองอยู่ท่งไฮ่ท่งนา ผักบ้านเฮาบัดนี้ โอ้ย มีแต่ยอดงามๆ เด้อ พู้นน่ะ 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 ผักบุ้ง
ของหนู
โอ้ย เก็บไปผัดจ้า ไปผัด นี่ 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 นี่ผักบุ้ง นี่ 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 ทางนี้ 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 โอ้ย มีแต่ยอดงามๆ จะสิเก็บเอาหม่องใดก่อนเด้อ บัดนี้เด้อ นี่พู้นน่ะ พู้นน่ะ พู้นน่ะ ผักบุ้งนะ โอ้ย แต่ยอดงามๆ กรอบๆ ซะล่ะ ผัก หลายหลายเด้อ ผักเด้อจ้า ผัก หลายคือหยังนี่ มึงแน่ มึงแน่ เออ นี่ยอดนี่ <laughs> เออ คนน้อยกะสิล้ม เพราะคนน้อยเลยเก็บผัก โอ้ย เบิ่งแน่ พู้นน่ะผัก เออ ผักแหม หลายเด้ พ่อแม่พี่น้อง พู้นน่ะผัก มันว่าหลายคักหลายแน่แท้ เอาเถอะ วาง วาง สำหรับคลิปเก็บผักบ้านๆ ของเฮาเด้อจ้า ฝากพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้รินแหน่เด้อค่ะ ในช่องณรินทร์ ชาแนลค่ะ อย่าลืมกันเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ กราบสวัสดีค่ะ